ขยายผลหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสู่การต้านภัยทุจริต
ผลการสำรวจดัชนีรับรู้การทุจริต วัดความโปร่งใสของภาครัฐทั่วโลก ประจำปี 2567 ไทยได้ 34 คะแนน รั้งอันดับ 5 ของอาเซียน และอันดับ 107 ของโลก ถือเป็นคะแนนต่ำสุดในรอบ 12 ปี
ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า แล้วเราก็ ทำเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานหมายถึงว่าสอนเรื่องจิตเรื่องใจให้ละชั่วทำดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตัวโอกาสเหมาะพอดีปปช.มีโครงการนี้ขึ้นมาพระอาจารย์ก็เลยเห็นว่าโอ้โอกาสที่นี้น่าจะเป็นโอกาสดีนะที่ว่าจะ ให้ญาติโยมทั้งหลายมาภาวนาแล้วก็ผลพลอยได้ของมันก็คือมันป้องกันทุจริต โดยปริยายอยู่แล้ว
ก็จริงๆแล้ว การปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อท่านพูดนั่นแหละ คือเราทำเรื่องนี้มานานเป็นปกติแล้วเพียงแต่ว่ามีโยมอุปถากก็คือปปช.แต่สิ่งที่ พระอาจารย์จะได้มีโอกาสถ่ายทอดหรือว่าสำนักสงฆ์บัณฑิตารามจะมีโอกาสถ่ายทอดและทำเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือจะได้พูดถึงเรื่องของการต้านทุจริต ซึ่งการทำความรู้สึกตัวเนี่ยยกจิตสู่ความเป็นโสดาบันเนี่ยพระอริยบุคคลเนี่ยมันต้านทุจริตในตัวอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่ได้พูดในเรื่องนี้ แต่ทีเนี้ยเราแสดงออกว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นยาที่แก้ทุจริตโดยตรงเลยซึ่งทำให้ ตรงกับชื่อของโครงการที่ว่าขยายผลหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาสู่การต้านภัยทุจริต ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่มีใครจับมาเป็นประเด็นที่เข้าคู่กันแต่จริงๆแล้วมันคือยาที่แก้การทุจริตโดยตรง คอร์สทั้งหมดเป็น7วันเหมือนเดิมเป็นคอร์สเต็ม7วันก็คือมันมีระบบที่พระอาจารย์เรียบเรียงเอาไว้ว่าวันที่1 2 3ทำอย่างไรกำจัดอะไรวันที่4 5 6เราต้องใส่อะไรซึ่งมันเป็นคอร์สที่พระอาจารย์ทำแล้วก็พิสูจน์มา65คอร์สแล้วในระยะเวลา8ปี ซึ่งมีการได้ ผลชัดเจนในการเข้าถึงเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบในพุทธศาสนาคือถึงเลยถึงใจโยมเลย
การยกจิตที่นี่ก็7วันนี้เข้าสู่กระแสโสดาบัน การปฏิบัติเนี่ย ได้ผลทุกคนนะได้ผลสามารถมาได้ทุกคนเพราะว่า7วันนี้พระอาจารย์จะพาเปิดหนังสือในใจเรานะ7หน้าด้วยกัน หน้าที่1นะ หน้าที่2หน้าที่3เช่นว่าต้องพ้นนิวรณ์ก่อน เราจะต้านทุจริต เราก็ต้อง มันไม่ต้านที่คนอื่นต้านที่ใจเราก่อนเพราะกิเลสตัณหามันย่อมบุกโจมตีที่ใจเราก่อนเราจะต้านตรงต้านที่นี่ เราต้องเห็นจิตเห็นใจตัวเองก่อนเราพ้นนิวรณ์เสร็จเจอใจเราถึงจะต้านมันได้ถึงจะเห็นจิตเห็นใจได้ทีนี้เมื่อเราต้านใจเราสำเร็จแล้วชำระจิตให้ขาวรอบไปแล้วเราค่อยเอาองค์ความรู้เนี้ยไปบอกคนรอบข้าง แนะนำกันมา แล้วก็พากันพาให้ประเทศเราเมืองเรานะมันศรีวิไลขึ้น มันศรีวิไลขึ้นเป็นสมกับยุคศรีวิไล มันต้องศรีวิไลที่ใจก่อนเพราะว่าโสดาบันเนี่ยขึ้นชื่อว่าโสดาบันปิดอบายภูมิชั่วไม่ทำ ไอ้คนเราเนี่ยมันดื้อทุกคนนะทุกดวงจิตมันจะมีความดื้อพ่อสอนแม่สอนครูบาสอนคนหวังดีสอนมันไม่เชื่อหรอกนะแต่ถ้าเจ้าตัวสอนตัวเองหมายถึงว่าภาวนาอะไรเห็นจิตเห็นใจมันเชื่อ ตัวนี้แหละเป็นวิธีการที่อาจารย์จะพาทำให้เข้าไปดูตัวเอง คนอื่นบอกเราเราไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าเราบอกเรานะเห็นความดีความชั่วในตัวเองน้ำตาไหลออกมาเลยนะเพราะว่ามันปกปิดคนอื่นได้แต่ปกปิดตัวเองไม่ได้ นี่เป็นหลักใหญ่ใจความที่พระอาจารย์จะพาดู7วันนี้7วันเปิดหนังสือ หนังสือคือตัวเราเองนี่แหละ7หน้า
ก็ขอเชิญชวนนะในทุกๆองค์กรและก็ภาคประชาชนไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาครัฐนะที่ได้เห็นคลิปเห็นข่าวที่พระอาจารย์ส่งไปลองมาศึกษาปฏิบัติกันดูว่าเราจะใช้แนวทางของวิถีพุทธของเราเอาองค์ความรู้ของพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปจัดการเรื่องการทุจริตได้อย่างไร
ที่นี่ก็จะมีความกล่าวที่พระอาจารย์กล่าวบ่อยๆว่าคนจริงเท่านั้นถึงจะเห็นของจริงแต่คนปลอมมันไม่เห็นหรอกนะถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนจริงนะเราจะขุดรากถอนโคนนะความชั่วทั้งหลายในใจเราแล้วก็แผ่ออกไปคนรอบข้างถึงประเทศต่างๆเราต้องมาเริ่มก่อนคนจริงเท่านั้นถึงจะเห็นของจริงดังนั้นไอ้ของเนี่ยยาของพระเจ้ามันใช้ได้ผลแต่เราเป็นคนจริงเราลองมาพิสูจน์ดูนะ7วันเดี๋ยวพระอาจารย์พาทำ รับประกันซ่อมฟรี